มาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับผม
สวัสดีครับ พลเอก วันนี้พลเอกจะไปไหน
สามารถสัมผัสจับถ่ายรูปได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับแต่อย่าดึงหางพี่ทีเล็กนะครับพี่ทีเล็กจะล้มนะครับผม
เอาน้องไปด้วยเอาน้องไปด้วย ไปไปเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนทีละคนพลเอก เดี๋ยวรอให้เพื่อนเอาให้ก่อน
จุดอ่อนของพี่ทีเล็กคือหางนะครับอย่าไปดึงนะครับผม
เออ เออ
ทางซูฟารีนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ให้บริการตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ พี่ทีเล็กมากับเพื่อนๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นช้างแมงมอสนะครับเสือชีต้านะครับ
เอาให้ให้ให้ไป
วานเพชรฆาต เสือสิงห์กระทิงงูนะครับผม เลื้อยกันมาทั้งป่า
เอาใส่เข้าไปลึกๆลูก
วิ่งกันมาทั้งฝูงนะครับผม
เออ เอาให้พี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเก็บตังค์ก่อน เพชรเอกมาหาพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเก็บไปเลย
มาแล้วครับมากันแล้วครับพี่ทีเล็ก
จะวิ่งหนีทำไมล่ะไปเร็วเร็ว
มาแล้วครับมาแล้วพี่ทีเล็ก โอ้พี่ทีเล็กยังอยู่หน้าพิซซ่านะครับผมเด็กๆออกมาจากร้านพิซซ่านะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมวันนี้พี่ทีเล็กเป็นดาวเลยนะครับ
อย่าไปเคาะอย่างนั้นลูก วาย
สามารถพบกับเพื่อนเพื่อนของพี่ทีเล็กได้นะครับ ที่หน้าหน้าลานจอดรถโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหารของเรานะครับมากันให้ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม เปิดให้บริการกันแล้วนะครับวันนี้พี่ทีเล็กของเรา
สนุกใหญ่เลยลูกชาย
เต็มป่านะครับ
ไปไปเพชรเอกไปไปอยู่กับพี่สิลูก ไปดูดิไปดูดิแล้วก็ไปดูดิครับไปไป ไปดูสิไปดูสิเออ
เปิดให้บริการให้ทุกท่านได้สัมผัสนะครับ ทางโรบินสันมุกดาหารไลฟ์สไตล์นะครับผม ได้ร่วมกับซูฟารีนะครับยกสวนสัตว์จำลองมาไว้ที่นี่นะครับจังหวัดมุกดาหารของเราครับไม่ต้องเข้าป่าแล้วนะครับวันนี้ มาที่นี่เลยครับมุกดาหาร
เพชรเอกมานี่ลูก เพชรเอก
วันนี้นะครับผม ทางเมเจอร์เราก็นำ ป๊อปคอร์นมาบริการให้ทุกท่านนะครับด้านล่างนะครับชั้นหนึ่งนะครับผม
อืม โอเคเท่านี้ก่อนนะครับ